สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะพี่ๆ ปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถเข้าใหม่ ซึ่งรถคันนี้ได้เป็นตัวยาริสซึ่งบอกได้เลยว่าลูกค้าเก่าแต่งทรงจัดซิ่งมาให้แล้วเรียบร้อย พร้อมใช้งานกันในงบราคาไม่ถึง 200,000 บาทสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งราคาดีๆ สภาพสวยๆ ไปใช้งานสักคัน ต้องห้ามพลาดสำหรับตัวรถคันนี้ค่ะ คันนี้จะสวยและน่าใช้งานขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทุกคนปุ่นจะพามาชมกับตัวรถเก๋ง 5 ประตูแบรนด์ยอดนิยม Toyota Yaris รุ่น 1.5e Limited รถปี 2009 เกียร์ออโต้ค่ะสำหรับตัวรถคันนี้เขาได้เป็นตัวสีบรอนซ์เทาสภาพสวยลูกค้าเก่าเขาใส่ชุดแต่งมาให้แล้วรอบคันพร้อมใช้งาน จากราคาหน้าป้ายปกติเลยนะคะ ตั้งอยู่ที่ 208,000 บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆแคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ Line at Official @car988 มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาโปรโมชั่นพิเศษคันนี้เหลือเพียงแค่ 188,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ใครที่กำลังมองหารถเก๋ง 5 ประตูไปใช้งานสักคันต้องห้ามพลาดสำหรับตัวรถคันนี้ค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาชมด้านหน้าไปพร้อมๆกันเลย สำหรับตัวด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะคะ เขาได้เป็นตัวสภาพสีที่สวยมากๆ พร้อมใช้งานกันสุดๆค่ะ ตัวกระจังด้านหน้าของเขาก็จะดีไซน์มาเป็นแบบเดี่ยวรังผึ้งมาแล้วเรียบร้อยมาพร้อมกับตัวกรอบโตโยต้าที่เป็นโครเมียมนั่นเองค่ะสำหรับตัวกรอบโคมไฟด้านหน้าคันนี้ได้เป็นกรอบโคมไฟสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าวด้านล่างตรงกันชนนี้นะคะ ได้มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วถึงคู่หน้า และยังมาพร้อมกับตัวสเกิร์ตที่ติดตั้งมาให้แล้วกันถึงรอบคันค่ะ ตัวสีด้านข้างของตัวรถคันนี้เขาก็ได้เป็นตัวสีบรอนซ์เทาสภาพสวยสภาพดีค่ะ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุด้านท้ายมา และตัวล้อแม็กของเขานะคะ ลูกค้าเก่าเขาได้ใส่เป็นตัวล้อแม็กแต่งซิ่งมาให้แล้วเรียบร้อย ล้อแม็กสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้ง ซีรีส์ยางคันนี้ได้ใช้เป็นตัว 195/55 ขอบ 15 อีกด้วยค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวซีลซอกด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งกันต่อ ซอกด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งนี้เขาได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆ สติกเกอร์แผ่นเพจนะคะ เดิมมาจากโรงงานไม่มีการสาดสีหรือการพ่นสีมาทับ ด้านบนตัวรถคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวสติกเกอร์มอกมาให้อีกด้วยค่ะ และสำหรับตัวด้านบนรอยเม็ดอาร์คของเขานะคะ ได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คที่สภาพสวยไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่อีกด้วย ภายในตัวรถของคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวภายในสีดำค่ะ คอนโซลสภาพสวยสภาพดีกันมาเลยทีเดียว ไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนักมาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กที่มีมาให้กันถึงคู่หน้า และสำหรับตัวยาริสที่ปุ่นชอบมากๆค่ะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นตัวช่องวางที่ใส่แก้วน้ำให้หยุดพอดีกับตัวแอร์เลยมีมาให้ถึง2ฝั่งคู่หน้าค่ะ เดินทางไกลตรงนี้เอาน้ำมาวางไว้ไม่ร้อนอย่างแน่นอนสำหรับตัวนั้น และสำหรับตัวด้านบนนี้นะคะเขามาพร้อมกับตัวแผงมาตราวัดให้อีกด้วยเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านล่างตรงคอนโซลกลางนี้เขาได้เป็นตัวเครื่องเล่นจอทัชสกรีนค่ะ ลูกค้าเก่าจัดมาให้แล้วเรียบร้อย ฟัง AM FM วิทยุ MP3 เชื่อมต่อได้จากตรงนี้เลย และสำหรับตัวด้านล่างตัวแอร์นี้นะคะ ด้านหลังลูกค้าเก่าติดตั้งเป็นตัวสติกเกอร์มาให้บอกได้เลยว่าดูสวยมากๆ ตัวแอร์ได้เป็นตัวแอร์แบบ manual ค่ะ ปรับมือหมุนใช้งานง่ายใช้งานสะดวกแอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคัน ตัวเกียร์ของคันนี้ได้เป็นตัวเกียร์แบบออโต้ลักษณะดีไซน์แบบขั้นบันได ใช้งานง่ายนะคะสำหรับตัวรถคันนี้พี่ๆผู้หญิงก็สามารถขับได้ หรือใครนะคะที่กำลังมองหารถให้ลูกขับไปมหาลัยสักคัน คันนี้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์การใช้งานค่ะ ตัวเบาะของเขาคันนี้ลูกค้าเก่าได้หุ้มหนังมาให้ใหม่แล้วเรียบร้อยค่ะ ได้เป็นตัวเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีแดง สภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดกันเลยทีเดียว และเดี๋ยวปุ่นพามาชมด้านท้ายของตัวรถคันนี้กันต่อ สำหรับตัวด้านท้ายของรถคันนี้นะคะ ด้านบนเขามาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ค่ะ ในกระจกก็จะมีเป็นตัวไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ ตัวกระจกของเขาได้เป็นกระจกแบบไร้ฝ้านะคะ กระจกทุกบานจะเป็นของโรงงาน toyota ตรงรุ่นมาเลยสำหรับตัวไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าวอีกด้วยค่ะ ด้านล่างตรงกันชนนี้ได้เป็นตัวสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับตัวชุดแต่งสเกิร์ตที่มีมาให้รอบคัน และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวซีลโซ่ด้านท้ายของคันนี้กันบ้าง สำหรับตัวซีลโซ่ด้านท้ายของคันนี้ค่ะ เขาก็จะได้เป็นตัวสติกเกอร์เหรียญบาทเดิมๆมาจากโรงงาน รอยเม็ดอาร์คสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่สำหรับตัวหัวน็อตได้เป็นหัวน็อตสภาพสวยค่ะ ไม่มีร่องรอยของการทำหรือร่องรอยของการถอดเปลี่ยนบานประตูด้านท้ายมาอย่างแน่นอนสำหรับตัวเพดานด้านในตัวรถเขาก็จะได้เป็นตัวเพดานสภาพสวยไม่มีคราบยันและไม่มีคราบรอยน้ำรั่วสำหรับตัวเบาะของเขาทั้งหมด2แถวตอนได้เป็นตัวเบาะหนังทั้งคู่เลยค่ะ ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด เบาะแถวตอนที่2สามารถพับเรียบราบลงไปได้อีกด้วย พี่ๆคนไหนที่ต้องการเก็บของนะคะ สามารถพับลงไปได้เลย ใส่ของลักษณะที่มีแนวยาวได้อีกด้วยค่ะสำหรับตัวรถคันนี้ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็มีให้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนั่นเองพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ ซื้อคันนี้ไปขนส่งบอกได้เลยว่าบรรทุกของได้เป็นร้อยๆบ้านค่ะ สีตัวรถด้านข้างฝั่งคนขับมาพร้อมกับตัวเส้นสายที่สภาพสวยค่ะ คันนี้บอกได้เลยว่าพร้อมใช้งานจริงๆ งบราคาพิเศษเพียงแค่ 188,000 บาทเท่านั้นเอง และสำหรับตัวหัวน็อตนะคะ สภาพสวยเลย สติกเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบค่ะ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุด้านข้าง และสำหรับตัวรอยเม็ดอาร์คด้านบนนี้นะคะ ได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คที่ตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมออีกด้วยค่ะ ซีลซอกด้านข้างประตูฝั่งคนขับต่างๆ หัวน็อตสภาพสวยสภาพดีไม่มีการพ่นสีหรือการถอดเปลี่ยนบานประตูมา แผงด้านข้างของเขาก็จะได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้แล้วรอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า 4 บาน ฝั่งคนขับปรับออโต้มาพร้อมกับตัวเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างได้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้าด้วยค่ะ สำหรับตัวพวงมาลัยของเขาได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบ power นะคะ ตรงกลางนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัย แอร์แบ็กที่มีมาให้กันถึงคู่หน้านั่นเองค่ะสำหรับตัวเลขไมล์คันนี้มาอยู่ที่ประมาณ 180,000 และสำหรับตัวเบาะนะคะ ได้เป็นตัวเบาะหนังสภาพสวยทั้งหมด 2 แถวตอน อย่างที่ปุ่นแจ้งไปเลยว่าเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงค่ะ ไม่มีร่องรอยของการฉีกหรือว่าการขาด และเดี๋ยวปุ่นพามาชมห้องเครื่องของคันนี้กันต่อว่าสภาพจะสวยน่าใช้งานขนาดไหน ไปชมพร้อมกันเลยค่ะสำหรับตัวห้องเครื่องของคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตร ได้ใช้เป็นตัวเชื้อเพลิงเบนซิน เครื่องยนต์ของเขาได้เป็นตัว VVTi มาแล้วเรียบร้อยค่ะ ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมันมา ซีลซอกด้านข้างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คหรือว่าหัวน็อตก็เดิมๆอีกเช่นเดียวกัน ไม่มีการสาดสีหรือการพ่นสีมาทับค่ะ และสำหรับตัวคานด้านหน้าของเขานี้นะคะ ได้เป็นตัวคานด้านหน้าเดิมๆไม่มีร่องรอยของการตัดต่อมาอย่างแน่นอน 100% อย่างที่ปุ่นแจ้งไปเลยค่ะ ร้านของเรารับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อย้อมแมวแหน่งแน่นอนสำหรับตัวหัวน็อตฝากระโปรงก็เป็นสภาพสวยสภาพดี สติกเกอร์เดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบ รอยตอก toyota ยังอยู่เดิมเด่นชัดค่ะ รอยเม็ดอาร์คสภาพสวยสภาพดีกันเลยทีเดียวสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหารถเก๋งสภาพสวยๆไปใช้งานสักคัน คันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ รถเก๋ง 5 ประตูจัดทรงมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานในงบราคาพิเศษเพียงแค่ 188,000 บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ใครที่สนใจรีบติดต่อหาปุ่นได้เลยที่เบอร์ 0886059138 หรือ @car988 มีแอดด้านหน้าค่ะ และหากพี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้บุญต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วย คลิปนี้บุญต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ